สวัสดีครับผมมาหาเห็ดครับมื้อนี้ กะย้ายป่านะครับเนาะมาหาเห็ดทางนี้ ลองเบิ่งว่าป่าทางนี้สิมีเห็ดบ่นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นแต่มีเห็ดเกิดบ่ครับ แต่ว่าก็สิลองหาเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิมีเห็ดบ่ครับ โอเคครับ ไปหาเห็ดกันเนาะครับเนาะ เห็ด โอ้ยออกคักออกแน่ออกจนแผ่นดินแยกแผ่นดินแตกครับ แต่มันกินบ่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ พูดอะ งัดแผ่นดินออกมาเลยครับ โอ้ ออกหลายครับครับฮอยหมูป่า มาหาเห็ดกับพ้อฮอยหมูป่าครับเอเล่อยู่ ครับ มุนเอเล่เลยครับพุ่น โอ้หอยมันดุดอ่ะพุ่นอะ ครับ มุนเอเล่เลย ครับมาทางนี้ก็ฮอยดุดเป็นสายเลยพุ่น มุนเอเล่ นี่ครับฮอยมันดุด ฮอยหมูป่ามาดุดกินไส้เดือน โอ้ มุ่นเอเล่เลย พุ่น เป็นสายเลยครับ นำมาพี่ นี่ครับ ฮอยมันดุดกินพุ่น ฮอยหมูป่าครับ ว้า แม่นเบิดเลยครับ นี่ครับ เอเล่เลยฮอยหมูทั้งนั้นครับ ครับ ก็มาเบิ่ง บรรยากาศป่าเห็ดนะครับเนาะ อันนี้เป็นป่าไม้ครับ มาหาป่าไม้นะครับเนาะ เปลี่ยนหมายครับ เบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่ครับ มันก็ออกนำจั่งซี้ครับเห็ด ออกนำจ้ายนำมัน เดี๋ยวนะครับเนาะ ย่างเบิ่งก่อน มีเห็ดอิหยังบ่เนี่ยครับ นี่ครับ เป็นเห็ดอิหยังบ่เนี่ย มันบ่แม่นเห็ดเผิ้งดอกนะครับเนาะ เห็ดตายเบื่อบ่ครับ เบิ่งดีๆนะครับอย่าไปเก็บเอามั่วนะครับเด้อเห็ดตายเบื่อ ครับ เบิ่งดอกไม้ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดเบื่อป่ะครับนี่ นี่ครับ ขามันนี่เป็น อันนั้นนะครับ เป็นไอ้ ถุงจังซี่ครับ มันอย่าเก็บไปกินนะครับเด้อ เบื่อครับ ครับ ออกหลายครับแต่มันเป็นเห็ดเบื่อนะครับเนาะบ่แม่นเห็ดปวกบ้านเฮาเด้อครับเด้อ นี่ครับ เป็นเห็ดเบื่อครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดเบื่อนั่นนะครับกินบ่ได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศป่าเห็ด นี่ก็เป็นเนินขึ้นไปทางพุ่นครับ ก็หาไปเรื่อยครับเนาะ อันใดมันหมานอยู่มื้อนี้ ป๊าดเห็ดดอกนี้ครับมีเห็ดอีหยังวะนี่ ครับ คล้ายๆเห็ดหูหนูครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ใบมันแม่นว่าซ้ำจาน เดี๋ยวมันเบิ่งขามันกัน ครับ ขามัน เบิ่งทางนี้ก่อน มันดอกใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดเบื่อนะครับ กินบ่ได้ อีกดอกหนึ่ง เห็ดมันปู นี่เกิดเป็นหมู่เลย เหลืองๆนี่เห็ดมันปู กินได้อยู่ครับเห็ดมันปู ขี้เข็บ นี่ครับ อันตรายครับ มันอยู่นำเห็ดนำหยังนี่ เห็ดมันปู กินได้ครับ เอาหาขึ้นมาถึงเนินครับ พากันย่างขึ้นมาถึงเนิน ครับ มาเป็นป่าจิกป่าหั่งอยู่บ้านเฮานะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศมาหาเห็ด ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้อาจสิบ่หมาน นี่เด้เห็ดแดงอ่ะเห็ดหน้ามุมแหม เนี่ยพอแล้ว สองดอก นะครับ เห็ดหน้ามุมเห็ดน้ำหมากครับผม โอ้เห็ดอีหยังนี่ครับ นี่ครับ นี่เห็ดละโงกบ่ครับ เกิด เป็นหมู่เลยครับ นี่ครับ เห็ดละโงกครับ นี่ก็เบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับ เป็นเนินครับทางนี้ขึ้นไป เลาะไปทางพุ่นครับ นี่ครับ ลมวีวี อันนี้ก็ขึ้นเนินไปทางนี้ครับ ไปนี่ครับ ไป เบิ่งพอ ใกล้สิได้พอแกงแล้ววะครับ ไปหาต่อครับ เจอแล้วครับ เห็ดละโงก นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ เจ็ดปีกหนึ่งไม้เนาะ นี่เห็ดดินครับ เห็ดหน้าขาว ครับผม ดอกงามๆครับ อยู่เหง้าไม้เลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อทางพุ่นนะครับเนาะ สองดอกครับ งามๆ ไปกันต่อครับ หาได้มื้อนี้ เห็ดเผิ้ง เห็ดน้ำหมากเนาะ พอได้แกง โอเค หาไปก่อนเรื่อยๆครับ สิมีได้อีกบ่จักสี่ห้าดอก หาไปทางพุ่นครับ พู้น หาขึ้นไปเทิงเนินพุ่นละครับ แปนดีว่าป่าเห็ด <laughs> พากันมาหลายคน หาเห็ดครับ งกๆเงียบๆอยู่นำหมู่นะครับ เพิ่นก็พากันมาหาเห็ดนะครับเนาะ เอา หากันต่อ นี่จุ่มหนึ่งเลยเห็ด เป็นเห็ดเบื่อครับ อย่าไปเอาเลยครับเด้อ เห็ดเบื่อ กินแล้วอาจสิเข้าโรงพยาบาลครับ ไปต่อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ จากเทิงสวนเห็ดนะครับเนาะ ป่าเห็ด ก็มองลงไปก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสันโตนิโอนะครับ นี่ครับ มันสิลมนิดหน่อยครับ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งครับเนาะ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านครับ ไปหาเห็ดกันต่อครับ ครับ ก็มื้อนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าเห็ดก็ได้พอแกงแล้วครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ